ก็เหมือนที่เรามากันอ่ะ
สายสายเซิร์ฟสายสายเซิร์ฟ
เหี้ย
สายสาย
ธงเราขวาธงมาซ้ายแค่นั้นเลย
หาด
แล้วอันเนี้ย
อันนี้จะขวา
เป็นด่านใหม่แล้วไง
อันนี้จะขวา
อยู่ขวาจำไว้เพื่อนเราจำไว้
กูเล่นทีเดียวกูยังจำได้เลย
ไอ้เหี้ยเซิร์กอะไม่ค่อยจำเหี้ยอะไรอยู่แล้วขนาด map ในเมืองมันยังไม่รู้เลยไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยทำทรงไปงั้นแหละไอ้เหี้ยเนี่ย
กิน map จะตายนะพี่ เกินพี่
ถามอยู่นั่นแหละว่าธงอยู่
พี่โอ้โหพี่นี่เครดิตผมเฉยอ่ะ
แม่กูบอกว่าปั๊มน้ำมันไอ้นี่มันยังไม่รู้เรื่องเลยปั๊มน้ำมันไดโนเสาร์ไอ้ควาย ไอ้เหี้ย
คือต้องด่า
กินแบบ
เพื่อนอยู่ปั๊มไดโนเสาร์กันหมดไอ้เซิร์กบอกงงปั๊มไดโนเสาร์คือที่ไหน
กูโดนอีกแล้ว เย้
5 วิ5 วิเฮ้ยเอามาอย่าประมาทนะอย่าประมาทนะเล่นเน้นๆแบบเมื่อกี้นะ
เหมือนเดิมเล่นเหมือนเดิม
เขาตรงนะ
ไป
อันนี้ map สั้นเว้ยเป็ด
เข้าช่องด้วยเว้ยอยากเข้าช่องด้วย
เดี๋ยวผมจะเข้าไปช่วย
เพื่อน
กูไปเอาขวา
เอาธงเพชรเราอ่ะ
เราหาไอ้ดอก
กลัวธง
ครับพี่
เข้าธง
ไม่วอกแวกนะไม่วอกแวกนะ
ไอ้ดอก
ไอ้ดอกมันอยู่มัน
ถ้ามันทำท่าจะเล่นน่ะยืนค้ำเหมือนเดิมนะเว้ย
พี่คิดว่ามันไปเอาปะไอ้ดอก
ไม่รู้อะ
เฮ้ยถ้าเราจะเล่นเล่นเล่นเนินซ้ายนะมึงเห็นปะเนินซ้ายอะ พวกไม้พวกอะไรอะเล่นเนินซ้ายเลย
เนินซ้ายได้เปรียบ
มันเพิ่งมาเหมือนกันเพิ่งมาเหมือนกันเดี๋ยวตีให้
ให้มันไปเก็บกล่องคนหนึ่งนะทางขวา
เราเก็บอยู่พี่เราเก็บอยู่
มายืนมายืนมายืนตรงเราอ่ะ
พี่บอยถ้าพี่จะวิ่งทางไหนบอกผมด้วยนะ
เราเก็บอยู่
พี่อยู่กลับซ้ายตอนนี้พี่อยู่กลับซ้าย
ได้พี่ได้แต่ตายเฮีย
ไม่เป็นไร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 
คือถ้าผมจะบุกผมจะบุกฝั่งเดียวกับพี่ผมไม่อยากแยกว่ะเดี๋ยวโดน
ได้กองใหญ่เหรอได้กองใหญ่มา
ได้กองใหญ่ได้กองใหญ่
โอเคสวยสวยมันจะบุกแล้วนะเพราะรู้ว่า
มันจะเข้าบอก
มีสิทธิ์นะมีสิทธิ์นะยังมันไม่เข้ามันเชิงอ่ะมันพลาดละ
ชุบเถอะมึงชุบเถอะไอ้เหี้ยมึงชุบเลยกูยากูมี30 บาทนะไอ้เหี้ยมึงชุบเลยอ่ะ เอาซะเอาซะ
เข้าบอกนะ
ไอ้เหี้ยกูเกิดตรงนี้ด้วยอ้าวกูดวลกับมึงนะ1-1นะไอ้เหี้ยไม้เอาดิ
User joined your channel.
เข้านะเข้านะเข้านะ
เล่นมาเล่นมาเล่นค้ำเหมือนเดิมมันกับไม้เล่นเลยมันกับไม้เล่นเลย
ยังหาปืนไม่เจอนะปืนอยู่หลังสุดเป็ด
เห็นแล้วพี่
ปืนอยู่ไกลเลย
สวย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 
ฉลามฉลามหัวนี่
กูโดนยิงกูโดนยิงกูโดนยิง เล่นไปดิ
ตาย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 
สวย
สวยแจ็คฉลามฉลาม
มันน่าจะเก็บธงนะ
ตายไปไปไหนอย่าเพิ่งเราเคลียร์ไฟเคลียร์ไฟเคลียร์ไฟ
ตายนะกูตายนะ
ตายนะฉลามตาย
ชุบเดี๋ยวกูชุบเดี๋ยวกูชุบวิ่งไป
เพื่อน
ตายตายตาย
เฮ้ยมันเก็บอยู่มันเก็บอยู่มันเก็บอยู่
มันเก็บ
ต่อยไปจุกต่อยไปสวย
ลบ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 กูเล่นเอง
สวย
กูชุบเพื่อนให้อยู่กูชุบเพื่อนให้อยู่
พี่บอยพี่ยิงปืนอยู่ใช่ปะ
พี่กดอยู่พี่กดปืน
โฟกัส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 คนชุบอ่ะ
เก็บกูเก็บได้เก็บได้เก็บได้
ตายเซิร์ฟตายเซิร์ฟตาย
ชุบกูชุบกู
ชุบพี่แจ็คกี้อยู่นะ
ไอ้กล้วยชุบชุบเซิร์ฟเลยเดี๋ยวพี่เล่นให้กล้วย
เดี๋ยวยิงให้เดี๋ยวยิงให้เดี๋ยวยิงให้
สวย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 
กูล้ม
ขอแม่แม่
ไหม
เห็นแล้วพี่บอย
สวยบอย
เฮียติดเหล็กพอดี
ปืน
เดี๋ยวกูเตียงจุกไป
ได้เลยตีได้เลย
เฮ้ยเราเคลียร์มันหมดแล้วไปสเตล
ล้มล้ม
สเตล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 
เลยสวนเลยสวนเลยสวนเลยเก็บรอให้ปืนไก่
ไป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 
มาอยู่สามตัวปืนอยู่หลังสุดปืนอยู่หลังสุดชุบ
ไม้มันล้มหนึ่งไม้มันล้มหนึ่ง
ท้ายปืนเหลือตัวท้าย
ปืนมันล้มปืนมันล้มปืนมันล้ม
เอาไปไหน
เก็บคนหนึ่ง
เก็บไปดิ
ผมเก็บ
เก็บ
อีกแล้ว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 
เฮ้ยไปยืนตรงมันไปยืนตรงมันยืนตรง
กูไล่ตัวท้ายมาเชียร์ตัวท้ายให้
ใครอยู่
ท้ายเลยไปครบเลยไปครบ
ทันไม่จบ
เก็บอยู่นะเก็บอยู่เก็บอยู่
พี่ตีอยู่ไหนอะพี่
พี่ไล่ตีปืนมันอยู่
ปืนล้ม
ตายปืนตายโอ้ยไม่ตาย
ไปยืนตรง
ดันไปดันไป
ไปยืนตรงโทมันก่อน
มึงดันออกไปดันไปหน่อยดันออกไปหน่อยดันออกไปหน่อยนิดนึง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 ขอเพื่อนเล่น
ไอ้ ไหนอะตี
มานะเขา
เล่นได้เล่นได้เล่นได้
เล่นได้เล่นได้เล่นได้
วนอยู่วนอยู่วนอยู่
เล่นเลยเล่นเลยเล่นเลย
อยู่หกตัวหกตัวมีโอ้มีกระ
ปืนนะมีปืนนะปืนอยู่หลังสุด
ปืนอยู่หลังสุดนัดเดียว
โอ้ยจุก
กูเหลือแค่นัดเดียวกูเหลือแค่นัดเดียว
ยิงยิงรอรอบอยบอยบอย
ตายตายนะจุกไอ้ยังตรง
ไปบอย
ฉลามฉลามอยู่กับผมฉลาม
ตายตายชุบกูชุบกูชุบกูชุบ
นานานาหันไปยิงผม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 
ฉลามจะ
กระสุนหมดกระสุนหมดแจ๊คแจ๊คกระสุนหมด
ชุบแล้วชุบแล้วชุบแล้ว
จุกแต่ว่ากูตี
เจ็บมากไอหัวฝอยอ่ะไอเดชี
เป็ดต่อยไปเป็ดต่อยไปไปเอา
มาเจมาเว้ย
เอาไอ้นี่เป็ดเป็ดเอาเป็ดเอา
ตาย
ปืนอยู่นี่ปืนอยู่นี่ปืนอยู่นี่
ปืนปืน
เป็ดใจเย็น
เป็ดมันมีมูลค่ามันมีคุณค่ามากกว่าที่ไปเอาไปเอากระสุน
โอเคโอเค
เออโรเบิร์ต
ปืนตาย
แม็กนึง
หมายเจ็บหมายเจ็บหมายเจ็บ
ระวังเนินระวังเนินระวังเนิน
หมายเจ็บ
แจ็คพี่แจ็ค
ปืนปืนปืนเห็นปืนป่ะเห็นปืนป่ะ
วิ่งอยู่วิ่งอยู่อยู่
ล้ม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 
แล้ว
ตายนะ
สวยสวย
ไม่เข้าอ่ะ
แล้วเก็บบีรอเลยเก็บบีรอเลย
พี่อยู่กับแจ็คพี่อยู่กับแจ็ค
เอามันให้หมดเอาตรงนี้ให้หมดเอาตรงนี้ให้หมดเอาตรงนี้ให้หมด
ยังเห็นแล้ว
ไอ้จุก
ตัวให้หมด
ตายมาเทียตายมาตาย
หนึ่ง
มาดีเข้าหลังไป
ไอ้จุก
มาดีเลย
ซ้ายตัวหนึ่งจุกจุก
ตายกูตาย
แปบแปบข้างหลังแปบนี่หลังผมปะตรงมาตรงมาตรงมา
เห็นยังจุกจิกเห็นยังไม้ออฟซ้ายน่ะวิ่งไปแล้วน่ะ
อยู่บนรถเลยเบิกรถเบิกรถยิงผมเลยเบิกรถยิงผมเลย
ทันมาเบียด
พี่
ไม่ทัน
เบิกรถยิงผมได้เลยเบิกรถยิงผมได้เลย
ทัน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 ตีทันทัน
จุกเล่นตัวจุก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 
พี่ตีผมช่วยพี่ตีผมช่วย
นะมีคนมาทางซ้ายนะ
ผมช่วยพี่ตีเฮ้ยระวังโอ้โห
ช่วยค่ายตีป่ะไอ้เหี้ย
ไม่ได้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 
เกิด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 
เฮ้ยตรงนี้น่าจะปีนได้
สวยสวย
สวยพี่ได้อยู่
สวย
จุกเดี๋ยวกูเล่นให้จุกจุกจุกกูเข้านี่นะ
เอาปืนดิปืนหน้ากระสุนหมดป่ะปืนกระสุนหมดแล้วปล่อยไปเลยปล่อยไปเลย
กูชุบอยู่กูชุบอยู่กูชุบอยู่
แจ็คมาอยู่
บนลูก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 
ยิงมัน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 
ล้มมันล้มมันล้ม
สามวิสามวิ
ข้างหน้าตัวหนึ่งมาเช
พี่บอย
มาดี
พี่
มาดีตื่นปะ
พี่
เล่นฉลามให้หน่อยตีเล่นฉลามให้หน่อย
รับหน้าเพื่อนรับหน้ามันกำลังเข้า
มาเชข้างหลังมาเชข้างหลังล้มมาเชข้างหลังหน่อย
มาผมมาผมมา
ตาย
ฆ่าฆ่าฆ่า
เออเซิร์กเอา
ไม่ตายไม่ตายนะไม่ตายไม่ตาย
เดี๋ยวกูไปรับข้างหน้าให้กูไปรับข้างหน้าให้เล่นไปเลย
พี่บอยพี่บอยตัวพี่ตียิงเองยิงเองตัวพี่ตี
เออกู
เล่นเลยมึงชุบเล่นเล่นคนเดียวเลยมาดิชุบเล่นเล่นคนเดียว
เออกูไปด้านออกกูไปด้านออก
ชุบเล่นเล่นคนเดียวเลย
ล้มแล้วล้มแล้วมาดีสับไป
ไปไป
ลูปืนไว้ลูปืนไว้มันไม่กระสุน
มันไม้
ใหญ่
มันไม้สองตัวเว้ยจุกมันไม้สองตัว
มันชุบ
โทษโทษโทษจุกโทษโทษ
รอยิงผมนะ
ล้มหนึ่งบอย
ตายตายตาย
ช่วยเพื่อนก่อน
มันหวาว่ะไอ้
และไอ้เหี้ยปืนมายิงมาดี
ระวังระวังระวังสวย
ไอ้จุกไปก่อนจุก
ตีไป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 
จุกเอ้ยสวยจุก
ปืนอยู่หลังสุดปืนอยู่หลังสุด
เออเห็นละ
สับไปดิมึงสับดิผู้หญิง
ลองไม้สองมาลองไม้สองเซิร์ฟ
เฮ้ยมันเข้าทงเดียวนะคนเดียวคนเดียว
ลงเลยงั้นเข้าวงมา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 เล่นเลย
สวย
รอยิงอยู่พี่รออยู่แจ็คพี่รอยิงอยู่
มาเชตาย
ไม้ล้มไม้ล้ม
ตาย
เอาไม้หน่อยเอาไม้หน่อยเอาไม้ช่วยจุกหน่อย
ไอ้มีใครกลับมาทงบีนะ
มาเชสับพี่
ชุบหน่อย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 พี่ชุบหน่อยชุบหน่อย
เมาเองตัวมาเชเดี๋ยวมาเอง
จุกชุบหน่อย
เดี๋ยวไม่สับไม่สับพอเดี๋ยวไม่สับพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
จุกมึงจะวิ่งผ่านหาพ่อมึงหล่อไม่ชุบสักทีสัตว์
ผมตีให้ก่อนผมตีให้ก่อน
สวย
ยาอ่อนมึงเด้งรัวสิเฮีย
กูชุบกู
เอาเลย
มันไม่มีแล้วชุบไม่ติดนะตอนนี้
ไอ้กระสุนหมดกระสุนหมด
ชุบติดหมดแล้วนะ
กระสุนหมด
รู้แล้วรู้แล้วกูเห็นแล้ว
ตาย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 
กระสุนหมด
หาอยู่หาอยู่
โอเคโอเคโอเค
แจ็ครอเก็บนะแจ็คเดี๋ยวดันไว้นะ
ได้ได้ได้
เดี๋ยวรอดันไว้เพื่อน
ไม่ตัวนึงแจ็ค
ปืนมาปืนมาปืนมา
ปืนมันไม่มีกระสุนปืนมัน
มึงได้มึงได้ฆ่าไปเรื่อยๆได้ฆ่าไปเรื่อยๆฆ่าได้ชุบรัว
ตัวนี้ไว้ก่อน
มันจะได้เติมกระสุนไม่ได้
ให้จุกเล่นก็ได้
วนลูปไปวนลูปไปวนลูปไปเออปล่อยไปปล่อยไปปล่อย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 
ปล่อยเขาวิ่ง
ปล่อยเลยปล่อยเขาวิ่งมันมาแล้วมันมาแล้ว
มาแล้ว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 
ปล่อยปืนไปจุกปล่อยปืนไป
จุกจิก
ฆ่าไปเลยก็ได้ฆ่าไปเลยก็ได้จุกฆ่าไปเลยฆ่าปืนไป
ตะโกนดังๆเลย
ได้ได้ได้
ฆ่าปืนไปฆ่าปืนไปฆ่าปืนไปมันจะได้เกิดไม่ได้มันจะได้แบบมัน reset ไฟไม่ได้
ลูกมีใช่ไหมถ้าลูกมีรอเล่นเรื่อยๆเลย
เหลือลูกเดียวแล้ว
เออนั่นแหละ
พี่มี
มานะมานะมานะ
พี่มี12 นัด
กูชุบ
พี่ธงหมดแล้วพี่ธงเบียร์
กูชุบปืนกูชุบปืน
เข้ามาทงบีเราคนนึงนะ
ดีนะเปลี่ยนท่าทัน
มาแล้วมาแล้วขวาขวาขวาสองตัวขวาสองตัวขวาสองตัว
มาดีได้ไป
พี่บอยเดี๋ยวผมคุมเองผมกันพี่ให้ผมกันพี่ให้
ปากฉลามล้มปากฉลามล้มปากฉลามก่อนปากฉลามก่อน
พี่ยิงไปเรื่อยพี่ยิงไปเรื่อยผมกันพี่ให้
เสริมได้ไป
ตายกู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 ตาย
ผมจะตาย
เอา
เอา
ดูได้ปะที
หน้าบ้านหน้าบ้าน
หาวิธีชุบอยู่แป๊บนึง
เจ็บเจ็บเจ็บจัดเจ็บจัด
ไอ้ผ่ามึงกลับมาช่วย
ฉลามล้มปากฉลามล้ม
กูอยู่ตรงนี้ดิ
กูได้ดอกสอง
ให้กูกลับไปช่วยใช่ปะ
มาดิ
กลับไปกลับไปกลับไปก่อนเลยนะกลับไปหาวิธีกลับไป
กลับยากว่ะ
แม่งเอ้ย
ยาไม่มี
ยื้อไว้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 
เฮ้ยใครก็ได้มาหากูหน่อยตรงเอมันอ่ะใครได้วิ่งมาหาพี่หน่อยวิ่งมาหาพี่คนนึง
ไม่ได้ว่ะพี่ตอนนี้
ไม่ใช่ปืนไม่ใช่ปืน
เยอะมาก
เอาแบบใครก็ได้คนหนึ่งที่มียาชุบ
เอา
วนลูปปืนมันอยู่ใครได้มายาชุบให้กูหน่อย
น้องมาน้องมาพี่
ฉลามล้มฉลามล้มฉลามล้มเอานี่ก่อนเอานี่ก่อนจุกไอ้มาดีเอาให้ตายมาดี
ดีตายแล้ว
ตรงนี้ฆ่าตรงนี้ฆ่าหมดไปหาลุงด้วยคนนึงนะ
เออมาวนลูปปืนมันจะได้ reset ให้กระสุนปืนไม่ได้
ฉลามล้มฉลามล้ม
มาเร็วไอ้
เอาไอ้เดี๋ยว
ฆ่าได้นี่เลยนะ
เป็ดเป็ด
เป็ดตัดต่อยตัดไปเป็ดต่อยตัดไอ้มาเชไปเป็ด
ตัดอยู่
ไปที่ตายอ่ะที่บ้านตายนะ
ฉลามล้มฉลามล้ม
ตะบอยกลับไปเติมเหมือนป่ะธงที่ตายอ่ะ
หมดแล้วกระสุนหมดแล้วนะเฮ้ยได้ว่ะได้มาได้มาตีมาให้สวยตี
ไอ้มาทางซ้ายซ้ายมาอย่าเพิ่งเก็บมาดิ
กูไม่น่าทันว่ะจุก
มันวิ่งเข้าไปมันวิ่งเข้าไป
ไปมึงไหวมึงเอาเลยมา
เก็บเลยมาดิเก็บเลย
เก็บหน่อยได้ไหม
อ๋อมึงเลือดเหลือน้อยเหรอ
มาเก็บตรงเอเราอ่ะ
เก็บเองกูเก็บเองมาเอามายากูดิมาดิ
เอมันมาบีด้วยตัวนึง
มาดิมาดิสับมาเชดิ
มันมาธงเราสองตัว
เออเดี๋ยวกูประกันให้กูประกันให้
ตับเดี๋ยวผมเอาให้ตับตัวเนี้ยพี่บอย
ไม้ทั้งคู่ไม้ทั้งคู่
เล่นเลยเล่นเลย
เออกูไม่มียากูไม่มียากูต้องเล่น
ล้มมาดิล้มมาดิ
เปิดกระเป๋าไม่ได้
สวย
ตาย
ผลเดียวได้จนทั้งหมดเลย
กากไอ้เหี้ยแต่แม่งอยู่เหนือแต่แม่งใต้แมนยูอยู่ใต้ตีนเฉยกูงงเลยว่ะ
เดี๋ยวเรา
อันนี้พูดเพื่ออะไร
ไอ้โคตรลามเลย มันลามป่ามันลามไปเรื่อยเลยทีนี้
เลือกอาวุธดีๆนะจ๊ะน้องจ๋า
หยิบอาวุธกันดีๆนะ
ไอ้จุก
ตามไป
สนับเหลือสอง
ไม่เอาวินเทอร์เฟล
สนับเหลือสอง
เฮ้ยใครเพิ่งรีเข้ามาใหม่อย่าลืมปิด stamina นะ
สนับกูสนับกูนะ
เดี๋ยวปิด stamina
ปิดตลอดกูปิดตลอด
เฮ้ยใส่ยาใส่นั่นด้วยไหม
เอายาใส่ช่องด้วย
ใส่นี่ด้วยใส่
ใส่ใจด้วยแล้วกัน
ได้แต่มองอ่ะ
นอกจากแมสก็มีหน้ามันนั่นแหละที่อยากใส่
ปิด stamina
ใครวะเพื่อน
ชุบอะไรอ่ะ แจ็ค
ใครทำไรอ่ะ
เฮียแจ็คไอ้สัส แหมแล้วเงียบกึ๊บเลยนะเงียบกึ๊บเลยนะ
จะไม่บอกนี่
เงียบกริบเลย
กูไปเอากล่องซ้าย
เก็บไว้ดอกอยู่บ้านมันวางพี่
ทุกรอบอ่ะไอ้เหี้ยเราไม่เคยได้เลย
พี่บอลผมไปเล่นซ้ายนะ
เฮ้ยไม่เก็บกล่องในข้างใน
ผมจะฝึกไว้เหมือนตอนเจอที่พี่ติ๊กไอ้มาโก้มันเคยแอบตรงกลาง
เดิมอ่ะ
มาโก้มันเคยแอบตรงกลางไว้แบบมิดเลยอ่ะ
ที่มันนะ
ใช่
ไว้มันเก่งกว่าเราเยอะไอ้เหี้ยซิตี้ซิกอะ
ไม่มันมีมุมไงมันมุมมันรู้มุมไงเพราะ
มันรู้มุม
ใช่
ประสบการณ์มันเยอะ
แต่เนี้ยผมก็เลยรู้แล้วเหมือนกันก็เลยมาแอบไว้ก่อน เอาถึงก่อนอ่ะจากสีน้ำเงินอ่ะ
เจ็บไปดอกป่ะเต๋
มาเข้าธงมาเข้าธงมาเข้าธงพอ อยู่ในแม่งเห็นเลย
จนกว่าพี่จะเจอปืนอ่ะพี่จะไม่ออกไปยิงเลยนะ พี่จะออกไปยิงปืนอย่างเดียวนะ
ฐานมันข้างบนเห็นป่ะตัวหนึ่ง
เห็นแล้วพี่ถ้ามันลงมาเห็นสองเลยพี่ถามมัน
บอยบอยบอยถ้ามันบุกมากูจะเข้าธงมันนะบอย ถ้ามันบุกมากูจะเข้าธงมันมึงเตรียมตัว
พี่น้องรถสีแดงนะอย่าชนนะ
ไอ้บอยยืนออกมาข้างล่างเห็นไหมเห็นลงชัดๆดิ
พี่น้องเองน้องเอง
มีมันสองตัวเลยว่าข้างบนน่ะปืน
ใช่ข้างบนสองตัวเลยพี่
มันมีหลังต้น
แต่มันยืนอยู่คู่กันเลยเห็นเปล่า ลงมาแล้วคนหนึ่งอ่ะ
เดี๋ยวไม่ต้องรีบเก็บละธงอ่ะ
กระสุนนะพี่
airdrop อยู่ข้างหน้าเลย
กระสุนให้พี่บอยไปก่อนนะเดี๋ยวผมค่อยเอานะ
airdrop มาอยู่ข้างหน้าเลยเนี่ย
พี่อ่ะกระสุนยังยากเลยตอนเนี้ย
จะไม่เก็บแล้วจะไม่เก็บแล้ว
ได้ยาชุบอีก
พี่เดินจะหันหัวทางเนี้ย
มาดิมาดิ
ไม่เอาไม่ต้องไกลเกินไกลเกินเดี๋ยวมันเล่นเดี๋ยวมันเล่นเดี๋ยวมันเล่นอย่าให้
มันจะเล่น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 
อีกตัวนึงปืนอีกตัวนึงอยู่ด้านขวาเป็ด
ถอยมา
พี่
ต้นไม้
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
นะ
อะไรอ่ะ
เมากระสุน
กลับมากลับมา
12 12 12
น่าครบปะน่ะพวกมันน่ะน่าจะครบปะน่ะ
ได้แล้วนะแม็กนึงนะ
ปืนอยู่ขวากับอยู่บ้านพี่ ปืนอีกตัวนึงมันเป็นใส่โม่งดำเว้ย
เซิร์ฟมาขวาดิเซิร์ฟ
เนี่ยผมอยู่กับน้า
ไอ้มีรถคันสีแดง
เห็นป่ะต้นไม้ต้นมะพร้าว
เห็นแล้วพี่
รถเรารถเพื่อนเราป่ะ
อีกตัวนึงอยู่บ้าน
ใครไม่รู้
ดู map ดิดู map ดิดู map ดิ map บะมีไอ้เหี้ย
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วใช่ปะ
นั่นน่ะสแนปอยู่นั่นน่ะ
ปืนมันผมสามารถยิงนะลองไปยิงได้นะ
มันเข้านะมันเข้านะมันเข้านะ
ครับครับเหมือนเดิม
มันล้มหนึ่งปืนมันล้มหนึ่ง
เห็นแล้วเห็นแล้ว
กลัวครับหน่อย
ฉลามล้มฉลามล้มฉลาม
พี่บอยยิงเพื่อนหมดเลยผมยิงปืนมันเองผมยิงปืนมันเอง
ธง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 
จะไม่เก็บจะไม่เก็บ
ปืนล้มอีกปืนล้มอีก
เฮ้ยโดนปะเนี่ย
ไม้ตายหนึ่งไม้ตายหนึ่ง
เก็บแล้ว
ยังไปไม่ได้นะมันโคบปืน
เฮ้ยผมล้มนะผมยิงตัวอื่น
ไม้เพื่อน
ปืนลุกนะปืนลุกนะ
ปืนล้มเป็ดปืนมันล้มปืนมันล้มปืนมันล้ม
ตายหมดตาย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 เยอะตายเยอะตรงอ่ะ
เซฟ
ตรงตายเยอะตายเยอะ
ฉลามล้ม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 
แล้วลบลบลบผมเอง
ปืนมันล้มอีกปืนมันล้มอีกเป็ด
กูตัดได้ไม่ได้ว่ะ
ไอ้จุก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 
ขึ้นอยู่ขึ้นอยู่
โอเคโอเคโอเค
ไม่ตื่นไม่ตื่น
ไม่ตื่นเลยเนี่ย
ได้อยู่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 
กูเก็บธงมันกูเก็บธงมันกูเก็บธงมัน
ปืนมันล้มเป็ดเป็ดปืนมันลุก
ตายตาย
ล้มล้มล้มปืนมันล้มปืนมันล้ม
ไล่ไปไล่ไปไล่ไป
เฮ้ยมาดิมาดิ
กำลังวิ่งไปกำลังวิ่งไป
ไปไปไปมึงทัน
ตาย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 
กูได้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 
ปืนล้ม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 
บอยลบไอ้บอย
เออเอาไปเอาไปเอาไปสับไปเพื่อนสับไป
ไม่โดนหน่อยเฮีย
ยังไม่ตาย
ไอ้นี่ตายปะเนี่ยตายปะเนี่ยตัวเนี้ยตายแล้วใช่ไหม
ผมชุบนะ
ไม้ล้มแล้วไม้ล้มแล้วไม่ได้ปืนล้มแล้วไม้ล้มไม้ล้มใครมีที่สับบ้างอ่ะ
ดันไปดันไปบอยบอยดันไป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 
เดี๋ยวรอลุกเดี๋ยวรอลุก
ตายตายตาย
มารับตรงนี้หน่อยมารับตรงนี้ทางเข้ามันมาสามสามมันมาสามมันมาสาม
ดันไปกลัวดันไปดันไป
สวยนะเบิร์ด
กลัวมาอยู่กับพี่ดีกว่ากลัวกลัวมาอยู่กับพี่กลัวมาอยู่กับพี่มันมาทางซ้ายมันมาทางซ้ายเห็นปะ
มาทง
มึงไปเลยมึงไปเล่นไล่มันไล่มันไล่มัน
เห็นแล้วกูเล่นเองกูเล่นเองไม่เป็นไร
กลับนะผมกลับนะผมกลับผมกลับแล้ว
เออเกาได้
หนึ่งกูคุมแล้วกูคุมหัวแล้วข้างบนแล้ว
กลัวเดี๋ยวพี่ขอพูดหน่อยขอพูดหน่อยตาย
เก็บไอ้แจ็คเก็บไอ้แจ็คเก็บไอ้แจ็คเก็บเอายิงไอ้แจ็คหน่อย
ขอพูดหน่อยจุกจุกจุก
ยิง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 ผมหน่อยครับ
มึงยืนปิดมุมมาปิดมุมหน่อย
ทางขวามาทางขวามาเยอะทางขวามาเยอะ
ผมไม่เข้านะเดี๋ยวโดน damage เพื่อน
ยิงติดยิงติดแจ็คล้มล้มล้มแจ็คล้ม
รับให้อยู่รับให้อยู่
ตายพอดีไม่เป็นไร
ตาย
ตายตาย
เก็บกูเก็บกูเก็บ
มาเก็บพวกพี่แน่
ยิงหน่อยยิงหน่อยบอย
ยิงแล้วพี่ยิงแล้วพี่บอยเดี๋ยวผมยิง
ชุบชุบกูได้ป่ะชุบกูได้ป่ะมึงเปลี่ยนจากไฟมาชุบคนนึงได้ป่ะ
กูชุบกูชุบ
ฉลามมาฉลามมา
กูชุบไม่ได้
เล่นอยู่กูเล่นอยู่
ล้ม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 
ยิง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 
ยิงแล้วพี่ยิงแล้ว
ตายตายตาย
กูตาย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 
มาหากูได้ป่ะมาหากู
ฉลามตายฉลามตายฉลาม
ตายตายตาย
เก็บนะเก็บนะเก็บนะ
ไม่ต้องชุบกูนะไม่ต้องชุบกูนะ
แล้วชุบมาแล้ว
ใครไปบ้างแล้วเนี่ย
ไม่ต้องชุบกูนะ
ระเบิด
ชุบแล้วไม่ต้องชุบแล้วคนเดียว
นี่อยู่หลัง
ปืนอยู่ปืนอยู่ตีตีกูยังไปไม่ได้กูคุมปืนอยู่
โอเคโอเค
เอาชีเล่นกับกู
โอเค
ปืนขวาปืนอยู่ขวา
พี่
ได้ได้ได้
ปืนสองตัวปืนสองตัวสองตัวสองตัว
สับให้พี่ผมสับให้
สองตัวสองตัวสองตัว
ระเบิดอยู่ไหน
อยู่ขวาอยู่ขวา
อยู่ฐานมันเดี๋ยวผมยิงปืนมาให้
อยู่ฐานมันอยู่ฐานมันอยู่
อ่ะ
กำลังกลับไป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 
มานี่
ปืนอยู่ข้างบน
ปืนล้มตัวนึงปืนล้มตัวนึง
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ระวังซ้ายนะ
มามามา
เห็นแล้วเซิร์ฟเดี๋ยวพี่ยิงทำให้
ตาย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 
ทีอย่างงี้มาบูทไอ้จุกไอ้ควาย
8 วิ8 วิ8 วิ
ไอ้เหี้ย
สู้ๆฝากด้วยฝากด้วยสู้ๆสู้ๆ
เก็บเก็บ
บูททำเหี้ยอะไรควาย
ได้อยู่
เอา
น้องไหวน้องไหวยาวน้องไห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 วชิว
พี่เอาต่ออีกตัวนึงไปหนีละหนีละ
โดนทีนึงโดนทีนึงเจ็บ
โอ้มันเข้าทีละตัวอย่างนี้ตายสบายสบาย
แล้วแล้ว
ยาหมดบอกยาหมดบอก มันอ้อมไปเอาตรงบีมันอ้อมไปเอาตรงบีมันอ้อมไปเอาตรงบี
เต้นได้ไหมผมจะชูไปจุก
ตาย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 
ผมตีให้อยู่ผมตีให้อยู่นะ
คนเดียวพี่คนเดียว
ผมดูบีให้ผมดูบีให้ผมดูบีให้เอาปืนมาอยู่ผมพอ
พี่อยู่กระจกบีบีบีเรานะโอ้ยยิงไม่โดนไอ้เหี้ย
มันมาแล้วมันเข้ามาแล้ว
ไม่เอาแม้กระทั่ง airdrop ไอ้เหี้ย
มาดีโคตรโง่เลยเหี้ยไปตีกับไม้เฉยอย่างควาย
ตรงบีอะ
ตีผ้าที่เราเนี่ย
ตอบให้มา
แค่คนเยอะเลยว่ะ
เขาแค่มาเชใช่ไหม
กูว่าได้
เขาแค่มาเชใช่ไหม
ต่อได้แจ็ค
ฉลามฉลามฉลามหลังฉลามหลังมาดิ
เก็บนะ
ตะบอลตะบอลชุบผมได้ชุบผมได้ชุบทัน
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ไหนวะโอเคเห็นแล้ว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 
เก็บอยู่ครึ่งหลอด
ไม่ทันแล้ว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  อันนี้ไม่ทัน
บ้านมันไอ้เหี้ย
นะผม
จุกปืนปืนจุกปืนปืน
มึงไปเก็บเลยเต๋
ทงเอพี่เป็ดทงเอนะทงเอเรานะ
ได้
เองโอ้ยมาตัวเดียวเองแทงได้นี่
มันอยู่ในบ้านมันเลยพี่
กูไล่ปืนเอง
ผมตาย
จุกไปเลยจุกเดี๋ยวกูไล่ไม่ให้เล่นเอง
สับให้เดี๋ยวสับให้เดี๋ยวสับให้
ได้ป่ะได้ถุงป่ะ
ได้ครับได้
มีกระสุนนะมีกระสุนนะ
จุกเล่นมาเล่นกับไม้ตัวนี้หน่อย
เอาเลยเอาเลยไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ไม่เกิด
เฮ้ยไม่ยิงไม่โดนไว้เหี้ย
เวรกรรมมึงยุบสองคนเลย
เขาไปนะไปหมดเลยนะไปหมดเลยนะไปหมดเลยนะ
กูถอนแล้วเว้ยกูถอนจากตรงนี้
แจ็คถอย
ตายนะตายนะ
ใช่เขาไปหมดนะ
ล้มแล้วพี่
เดี๋ยวกลับไปเติมนะ
ผมมาบ้าน
จุกเล่นไว้จุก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 ไม่ต้องเข้ามาไม่ต้องเข้ามาจุกเล่นไว้
มาเชมานะ
มาเชนะมาเชนะมาเช
ปืนเห็นปืนป่ะเห็นปืนป่ะ
ปืนล้มตัวนึงปืนล้มตัวนึง
ตับให้อาติ
ไปเก็บธงมันเก็บธงอยู่
สับดิ
ใครชุบกูไอ้สัตว์
ไปบีมันไปบีมัน
ไปบีมันไปบีมัน
ปืนล้มสองปืนล้มสองมันมีปืนเล่นนะเว้ย
ตายนะกูตายนะ
กูชุบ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 
ปืนไหนเป็ด
ปืนล้มสองปืนล้มสองปืนล้มอีกแต่ผมล้มเหมือนกัน
ตาย
ปืนตรงกลางเลยพี่ไอ้ตรงที่มันเป็นเหมือน slope อ่ะ
โอเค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 
สองคนเลยพี่อยู่งั้น
พี่เราไปเติมพี่เราไปเติมเป็ด
สวย
สวยพี่
ไปรับกันหน้าเทิร์ก
เฮ้ยปืนสองคนนะมันมาบุกบ้านเรานะ
มาแล้วผมมาแล้ว
ขวามีตัวนึงขวาขวาขวามึงเห็นขวาไหม
ขวาด้วย
ตาย
ขวาเห็นไหมน่ะ
มันหลอยทองบีเรา
ล้มปืนล้มปืนล้ม
ไอ้
มึงปล่อยเลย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 
โอเคโอเคพี่
ปืนล้มสองปืนล้มสอง
มันจะไม่ให้มันได้ห้าพอ
พออีกตัวให้
เอาไปมาเดียว
ไม่ตีเอา
ไม้ล้ม
เป็ดเป็ดกระสุนเป็ด
ตายปืนตาย
เอา
ผมยืน
เล่นไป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 
คำไว้เป็ดคำไว้มีตรงกลางตัวนึงเห็นปะข้าง airdrop อ่ะ
ตายตาย
มายาจุกมายา
ระวังไม้ระวังไม้มาดี
ใจเย็นเลย
ล้ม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 ตรงสวนมะพร้าวตัวนึงสวนมะพร้าวตัวนึง
แจ็คสับ
ปืนมันตายยังปืนมันตายยังปืนยังไม่ตายนะ
แจ็คสับยังไม่ตายยังไม่ตาย
เจ็บจัดเจ็บจัด
มาเชียร์สามคนกูเกี่ยวเสียงสับกันเองวันเนี้ย
ไปครบลุงเพื่อนอยู่เพื่อนอยู่
ใครมายาหมดใครยาหมดดิพี่
เติมยาหมดแล้ว
ต้องมา
เดี๋ยวให้โดนปาดปีแม่งแค่ไม่
กูโดนสนับต่อย
กระจุกเข้าวง
เห็นแล้วพี่เห็นแล้วพี่บอยผมวิ่งมาช่วย
เฮ้ยชุบได้นะชุบได้นะชุบกูได้นะ
แค่เต้นแม่งดีเลยหน่อย
พี่ไม่โดนหรอพี่
ยิงใหม่เป็ด
มีตัวนึงเข้าวงมาขวามือพี่ขวาเราอ่ะขวาบ้านเรา
หมดแล้วหมดแล้วตรงปีมัน
เห็น
มันชุบนะ
พี่เป็ดยิงตัวนี้หน่อยพี่เป็ด
เราเก็บไม่ได้อีกแล้วใช่ปะเราไตเสียบีเลยใช่ปะ
ได้พี่
อยู่ไหนวะ
มากระสุนมากระสุนมากระสุนถอยมาถอยมาถอยมา
มาช่วยนะ
กูอยากเห็นจอย
มาเชมาเชเป็ดเป็ดมาเชเข้าเป็ด
ได้แล้ว
ผมจะแบกตัวไหมพี่
สวย
ไอ้เหี้ยมันชุบผมวะแต่หนีก่อน
แต่พี่ตีให้เป็ดถอยหน่อย
พี่ตอนนั้นอ่ะโทษที
กระสุนเหลือ11 นัดนะ
เนี่ยพี่อยู่
ตีพี่พี่อาติปล่อยแล้ว
ไม่มา
ต้องให้ด่าต้องให้ตบ
เลยตรงนี้
เลย
เออมึงปล่อยพี่สับ
เล่นไปเล่นไป
ไอ้เหี้ยมันวิ่งมาขวาแม่งวิ่งมาขวายังมองไม่เห็นจะวิ่งเข้าไปข้างหน้าสามตัว
โอเคโอเค
กลับคนที่
ไอ้เจอปืนมันตัวนึงเจอปืนตัวนึงยิงให้ปืนอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยว
ตาย
เริ่มหมด
เฮ้ยธงเอธงเอธงเอเก็บอยู่ธงเอเก็บอยู่
ผมสับให้ผมสับให้สับให้สับไอ้
ไม่เซิร์ฟสับ
ยกเลิกยกเลิกยกเลิก
แล้ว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 เซิร์ฟอยู่
กูล้มไม่ต้องชุบแล้วนะ
เป็ดพี่โดนปืนตรงกลางยิงนะเป็ดปืนตรงกลางยิง
ผมล้มพี่ผมยิงปืนตัวนี้อยู่
ล้มด้วยเหมือนกัน
ได้อยู่ได้อยู่น่าจะได้น่าจะได้มันเหลือปืนตัวเดียวเอง
สวยติดชุบผมได้ป่ะติดชุบผมได้ป่ะ
ตายคู่เลยปืนตายคู่เลยปืนตายคู่เลย
ลบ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 
สวยจุก
ตีหลังกูเพื่อน
ตาย
โอ้ยาเหี้ยตายตายตาย
มันเก็บธงบีไปช่าง
กูเหลือ5นัดสุดท้ายนะ
ปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยเลยมันถ้ามัน
5นัดสุดท้าย5นัดสุดท้าย
ไม่ต่ำ
ยิงขวากูหน่อยเดี๋ยว
ชุบมาในชุบมาในชุบมาให้มันไปเกิดเดี๋ยวที่บ้าน
ปล่อยไปพี่ปล่อยไปปล่อยไป
จะเกิดบ้านเฉย
อยู่นี่ผมอยู่นี่ผมอยู่นี่
เฮ้ยมันล้มนะ
ปล่อยเลยไม่ต้องชุบมาแล้วปล่อยเลย
สวย
30 วิ
ตายมาเซิร์ฟ
ไปหาเซิร์ฟเอาเลย
ตายล้มเซิร์ฟสับสับสับเซิร์ฟ
เก็บไอ้ดับก่อน
สวยเซิร์ฟสับสับตัวนั้นไปเซิร์ฟสับตัวนั้นไป
เดี๋ยวตีตรงธงบีให้
ตาย
แม่งต่ำ
เสียเวลาคุย
บอยหลังบอยหลังบอยหลังเข้าตัวนึง
กระสุนหมดเซิร์ฟเซิร์ฟกระสุนกูหมดเซิร์ฟ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้อยู่
ล้มมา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 ล้มสับได้
สวย
ตาย
สวย
ตัวเก็บธงตาย
สวย
ที่ซื้อค่า15คิวอ่ะ
จีครับจี
โหดไงเพื่อนก็กูโหดไงมึงรู้ได้ไงว่ากูฆ่าเท่าไหร่อ่ะ
กด